สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาให้น้องเนสโกะแต่งชุดกระต่ายกันนะคะ และเราจะให้พี่กัน หนูจะขอท้าพี่ให้ แต่งชุดกระต่ายนะคะ อ่ะ สีชมพูนะ อยากรู้ว่าช่องพี่กันเป็นใครใช่ไหมอ่ะ ดูให้เต็มเต็มตา ไปดูนะของเราจะหลุดชนิดนึง ที่หายใจแบบนี้เพราะว่าเราไม่สบายนะคะ แต่หนูไม่ค่อยสบาย นะคะ นี่นะคะ ไม่ค่อยสบายเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแต่ง ชุดกระต่ายกับน้องเนสโกะกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่น
มวลชนเรื่องกรณี
พี่ต้นข้าวคะ
โดยยืนยันคือขอโทษ
จ๊ะ
ทางต้นสังกัด ขอโทษนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ
ใครก็ได้จะเดินทางเข้ามาเล่นที่นี่ได้นะฮะ
นี้ฮะหลังจากที่คลิปมีการ
คนในนั้นเนี่ยเดินเข้าวิ่งเข้าวิ่งออก
ก็จบ แล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วขอท้าพี่กันด้วยนะ ให้พี่ใส่ชุดกระต่ายสีชมพูนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย
อยู่คลอง16เนี่ย